เตรียมโอนเงินบำนาญงวดสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้กลุ่มนี้ มาดูกันว่าใครได้บ้างครับ กับข่าวสตางค์มีเดียในวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องนะครับที่เป็นข้าราชการบำนาญเนาะที่เป็นพี่น้องที่เกษียณเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็อาจจะอยู่บ้านหรือว่าอาจจะทำงานเสริมนะ รอเงินเข้าบัญชีนะ ในเดือน สิงหาคมนี้นะครับ จะโอนเข้าบัญชีในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังนั้น คุณลุงคุณป้า พี่ๆน้องๆชาวข้าราชการบำนาญเนี่ยก็รอรับเงินเข้าบัญชีวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมได้เลยนะครับ ส่วนในเดือนกันยายนเดือนหน้าขอดูให้ล่วงหน้า หนึ่ง เดือนนะครับ เงินจะโอนเข้าบัญชีเดิมในวันที่ ยี่สิบสาม กันยานั่นเองนะครับ ก็รอรับเงินในวันที่ ยี่สิบสอง แล้วกันสำหรับเดือนนี้นะครับ ก็ขอให้ใช้เงินนี้ให้เกิดประโยชน์ให้ได้มากที่สุดนะ หากพี่น้องข้าราชการบำนาญท่านใดมีคำถามอะไรให้สตังค์ไปตามข่าวให้ก็คอมเมนต์มาใต้ล่างจะไปตามข่าวให้ ดูข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ
ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ